สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับครูเมย์ในหน่วย ธรรมชาติน่ารู้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ฉันรักธรรมชาติสวยสน แม่น้ำงามงดและน้ำตกสดใส เที่ยวทะเลช่างแสนสุขใจ ภูเขาสูงก็ให้ภาพจับใจ งามตา ฉันรักธรรมชาติสวยสน แม่น้ำงามงดและน้ำตกสดใส เที่ยวทะเลช่างแสนสุขใจ ภูเขาสูงก็ให้ภาพจับใจ งามตา
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้ว พอจะรู้จักธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นไหมคะ ค่ะ และถ้าเด็กๆ อยากจะรู้จักธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น งั้นเราไปเรียนกันเลยนะคะ
ธรรมชาติหมายถึงทุกสิ่งบนโลกที่เกิดขึ้นเอง โดยที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมา ซึ่งธรรมชาติเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ และครูเมย์ก็เชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะรู้จักและเคยเห็นธรรมชาติกันมาบ้างแล้ว อย่างเช่น ทะเล แม่น้ำ น้ำตก ภูเขา ป่าไม้ และอากาศ ซึ่งธรรมชาติเหล่านี้นะคะล้วนมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์จะพาเด็กๆไปรู้จักกับธรรมชาติต่างๆค่ะ เริ่มจากธรรมชาติสิ่งแรกที่เด็กๆรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือน้ำค่ะ น้ำคือสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่มีประโยชน์มากมายในการดำรงชีวิตสำหรับคน สัตว์ พืช หรือที่เราเรียกกันว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ น้ำมีประโยชน์กับเรามากมายเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้น เราจะต้องอนุรักษ์น้ำ ไม่ปล่อยน้ำเสียหรือไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะเด็กๆ และที่สำคัญ เด็กๆจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ธรรมชาติเรื่องต่อไปนะคะ ภูเขาและป่าไม้ค่ะ ภูเขามีลักษณะเป็นเนินดินสูง มีทั้งดิน หิน ทราย และมีต้นไม้นานาชนิดอยู่มากมายเลยค่ะ ส่วนป่าไม้นะคะ นอกจากในป่าจะมีต้นไม้มากมายหลายชนิดแล้วนะคะเด็กๆ ในป่ายังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในป่าด้วยนะคะเด็กๆ การดูแลและอนุรักษ์ป่าไม้ง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆ เพียงแค่เด็กๆช่วยกันดูแลต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ไม่ตัดไม้ ไม่ทำลายหรือเผาป่า เพียงแค่นี้ก็ถือเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติของเราแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ธรรมชาติเรื่องหิน ดิน ทราย ครูเมย์เชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะรู้จักหินดินทรายกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เรียนกันไปแล้วในหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ซึ่งหินดินทรายเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ประโยชน์จากหินดินทรายมีอยู่มากมายเลยค่ะ อย่างเช่น นำมาสร้างอาคาร บ้านเรือน สร้างถนนสำหรับการจราจร และสามารถนำไปสร้างประโยชน์ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ธรรมชาติเรื่องต่อไปนะคะ อากาศ อากาศเป็นธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา และไม่สามารถจับต้องได้ อากาศมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะหากไม่มีอากาศ สิ่งมีชีวิตจะอยู่ไม่ได้ และการที่เราหายใจเข้า ออกเป็นการสูดดมอากาศเข้าไปในร่างกาย เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้มีลมหายใจและสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ค่ะ อากาศเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเรามากๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันไม่ให้เกิดมลพิษทางอากาศ ซึ่งเกิดจากการขับรถยนต์ที่มีควันดำหรือควันจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาขยะ ซึ่งการกระทำเหล่านี้นะคะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์อากาศของเรา โดยการช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อลดโลกร้อน และรณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ และหากเราช่วยกันอนุรักษ์อากาศของเรานะคะ เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์สูดดมเข้าไปในร่างกายทำให้ไม่เกิดผลเสียต่อร่างกายค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยธรรมชาติน่ารู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของเรากันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะ และอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมก่อนการทดลองนะคะ นั่นก็คือดอกอัญชันและหลอดหยดที่คุณครูได้แจกให้ไปแล้วนะคะ ต่อไปแก้วน้ำสี่ใบ น้ำร้อน น้ำเย็น มะนาว และช้อนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำดอกอัญชันใส่แก้วก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่แก้วสองใบนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆใส่เสร็จแล้วให้เด็กๆเทน้ำร้อนลงในแก้วหนึ่งใบค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เด็กๆค่อยๆเทนะคะ น้ำอาจจะร้อนมากเลย นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกแก้วหนึ่งให้เราใส่น้ำเย็นค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนำช้อนนะคะ มาคนแบบนี้ค่ะ ค่อยๆคนไปนะคะ แก้วนี้คือแก้วที่เป็นน้ำร้อนนะคะ ต่อไปน้ำเย็นค่ะ
ค่ะนี่นะคะ อันนี้คือน้ำร้อนค่ะเด็กๆค่อยๆกดนะคะดอกอัญชันค่ะให้สีมันออกมาเยอะๆนะคะ ค่ะดอกอัญชันนะคะเมื่ออยู่ในน้ำร้อนจะมีสีเข้มมากกว่าอยู่ในน้ำเย็นค่ะ อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ สีของดอกอัญชันก็จะออกมาไม่ค่อยเยอะค่ะ เด็กๆค่อยๆบี้แบบนี้นะคะ ค่ะและเมื่อสีของดอกอัญชันนะคะออกมาหมดแล้วค่ะให้เด็กๆนะคะ เอาช้อนตักดอกอัญชันออกมาค่ะ ค่อยๆตักนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็แยกออกมาไว้ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะเด็กๆจะเห็นได้นะคะว่าดอกอัญชันในน้ำร้อนและน้ำเย็นมีสีที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะการทดลองต่อไปนะคะครูเมย์จะนำน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำอัญชันหนึ่งแก้วนะคะ เด็กๆใช้หลอดหยดแบบนี้ค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะบีบตรงนี้นะคะ บีบน้ำมะนาวขึ้นมา ค่ะการทดลองต่อไปนะคะครูเมย์จะนำน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำอัญชันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆให้ผู้ปกครอง ค่ะก่อนอื่นนะคะเด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยหั่นมะนาวนะคะเพราะว่า ถ้าเด็กๆใช้มีดเองจะเกิดอันตรายได้ค่ะเพราะมีดมีความแหลมคมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาจะนำน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำอัญชันค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ นำหลอดหยดนะคะบีบตรงนี้นะคะบีบน้ำมะนาวอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆบีบนะคะ แล้วก็หยดลงไปในน้ำอัญชันหนึ่งแก้วนะคะ คุณเมย์จะใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะและเด็กๆดูสีนะคะ คนไปแบบนี้ค่ะ น้ำอัญชันจะเปลี่ยนสีนะคะเห็นไหมคะเด็กๆค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่า เมื่อเราใส่น้ำมะนาวลงไปในน้ำอัญชันแล้วจะเกิดการเปลี่ยนสีค่ะจากตอนแรกนะคะที่น้ำอัญชันเป็นสีน้ำเงินเข้มตอนนี้นะคะน้ำอัญชันก็กลายเป็นสีม่วงแดงแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำมะนาวมีรสเปรี้ยวและมีความเป็นกรดสูงค่ะเมื่อนำน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำอัญชันนะคะก็จะทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงแบบนี้ค่ะ
ค่ะจากการทดลองนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าเมื่อใส่น้ำร้อนและน้ำเย็นลงไป สีของดอกอัญชันจะแตกต่างกันค่ะสีของน้ำร้อนจะมีความเข้มกว่าสีของน้ำเย็นค่ะ ค่ะซึ่งสีของน้ำเย็นนะคะจะออกเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะ เมื่อเรานำน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำอัญชัน ก็จะเห็นได้ว่า น้ำมะนาวมีความเป็นกรดสูงทำให้สีของดอกอัญชันเป็นสีม่วงค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับแก้วที่ไม่ได้ใส่น้ำมะนาวค่ะ